สวัสดีครับนักศึกษาครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ตัวอย่างในการหา อนุกรม นะครับฟูเรียร์ของรูปคลื่น ลองหาอนุกรมฟูเรียร์ นะครับ ของรูปคลื่นดังต่อไปนี้รูปคลื่นนี้นะครับ การทำสเกลนิดนึง ความสูงเท่ากับ1ครับ ความสูงเท่ากับ1นี่คือฟังก์ชัน f(x) นะครับ ฟังก์ชัน f(x) ความสูงเท่ากับ1แล้วก็อันนี้ลบพาย แล้วก็0 2พาย นี่คือลบ2พาย นะครับ จากฟังก์ชันเนี่ยนะครับฟังก์ชันตัวนี้มันจะมีค่าเท่ากับ1เมื่ออะไรครับเมื่อ x มากกว่า0แต่น้อยกว่าพาย และจะมีค่าเท่ากับ0เมื่อ x มาก อะไรครับ มากกว่าพายแต่น้อยกว่า2พาย นะครับ มากกว่าพายแต่น้อยกว่า2พายนะเพราะฉะนั้นเราเขียนฟังก์ชันได้ว่า f(x) เนี่ย นะครับมีค่าเท่ากับ นะครับ f(x) มีค่าเท่ากับ1เมื่อ0น้อยกว่า x และน้อยกว่า pi นะครับแล้วก็มีค่าเป็น0เมื่อ pi น้อยกว่า x แล้วก็น้อยกว่า2 pi เข้าใจนะครับคราวนี้ เราก็มาหาอะไรว่าเราก็จะมาหา a 0นะครับ a 0หาได้จากไหนหาได้จาก1ส่วนด้วย2 pi อินทิกรัลของ0จนถึง2 pi เพราะว่าเราหาระยะจาก0จนถึง2 pi นะครับของฟังก์ชัน x นะครับของฟังก์ชัน x dx อ่ะเราก็แทนเลยนะครับแทนทีละตัวเลยก็ได้นะครับเท่ากับ1ส่วนด้วย2 pi นะครับเปิดวงเล็บก่อน นะครับอินทิกรัลจาก0จนถึง pi ของฟังก์ชัน x ที่มีค่าตัวแรกเป็น1นะครับ dx นะ1 dx บวกกับอินทิกรัล จาก pi จนถึง2 pi ของ0นะครับ dx นะเห็นตรงนี้ปั๊บเรารู้เลยนะครับ ว่าตรงนี้มันมีค่าเป็นศูนย์แน่นอน โอเคนะครับ ตรงนี้เป็นศูนย์แน่นอน <coughs> นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเหลืออยู่ชุดเดียว ก็จะมีค่าเท่ากับ 1 ส่วนด้วย2พาย นะครับ อินทิกรัลของ 1 dx ก็มีค่าเท่ากับ x ขอบเขตตั้งแต่ 0 จนถึงพาย เห็นไหมครับนั้นมีค่าเท่ากับ 1 ส่วนด้วย2พาย แทนค่า initial ครับแทนค่าขอบเขต แทน x เท่ากับพาย ลบด้วย 0 ใช่ไหมครับ ลบด้วย 0 เพราะนั้นจะมีค่าเท่ากับอะไรครับ เท่ากับ 1 ส่วน 2 นี่คือ a 0โอเคไหมครับนี่คือ a 0อ่ะต่อไปเราจะหา an ครับ an เท่ากับ 1 ส่วนด้วยอะไรครับพาย นะฮะ1ส่วนด้วยพายอินทิกรัล ศูนย์นี้เราไม่ต้องทำแล้วนะครับ เพราะว่าเรารู้แล้วล่ะว่ายังไงมันก็เป็นศูนย์ใช่ไม่ใช่ เพราะนั้นมันก็เหลือเฉพาะ โอเคเอาตามสูตรก่อนสูตร2พายนะครับ ของ fx cos nx dx นะครับ อันนี้เราก็มีค่าเท่ากับนะครับ1ส่วนด้วยพาย นะอินทิกรัล โอเคนะครับ0จนถึงพายของ1นะครับ cos nx dx ใช่ไหมครับ มันก็จะมีค่าเท่ากับอะไร1เป็นค่าคงที่แล้วก็ดึงออกมานะครับ1เป็นค่าคงที่แล้วก็ดึงออกมา มีค่าเท่ากับ1ส่วนพาย นะครับ1ส่วนพายของ integrate cos ได้ sin ใช่ไหมครับ integrate cos ได้ sin เท่ากับ1ส่วน n sin nx นะครับ sin nx ขอบเขตตั้งแต่0จนถึงพาย โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็แทนค่าขอบเขตนะครับ แทนค่าขอบเขตก็มีค่าเท่ากับ1ส่วนด้วยพาย <coughs> นะครับ1ส่วนด้วยพาย นะแทนค่าขอบเขตมีค่าเท่ากับ1ส่วน n นะครับ1ส่วน n sin นะครับ n พาย นะครับลบด้วยอะไรครับ sin 0ใช่ไหมครับ1โอเค ก็ปรากฏว่า มันมีค่าเท่ากับอะไรครับ มีค่าเท่ากับ sin 0นี่มีค่าเป็น0แน่นอน ใช่ไม่ใช่ sin 0มีค่าเป็น0ทีนี้มาดู sin n พาย มาดู sin n พาย เรามาดูวงกลมนะครับ เรามาดูวงกลม วงกลมแบบนี้เนาะ วงกลมแบบนี้ นะครับ อันนี้คือ0อันนี้คือพาย นะครับไว้พาย นะครับวนมาครบ2รอบก็คือ2พาย ใช่ไหมใช่ คราวนี้ไม่ว่าจะเป็นไซน์0ถ้า n เป็น1ก็คือไซน์พายใช่ไหมใช่ ถ้า n เป็น1ก็คือไซน์พายถ้า n เป็น2ก็คือไซน์2พาย ไม่ว่าจะเป็นไซน์พายหรือไซน์2พาย ก็มีค่าเป็น0โอเคไหมครับ ก็มีค่าเป็น0เพราะฉะนั้น0ลบ0ก็คือ0 0คูณอยู่กับอะไรก็ได้0เข้าใจไหมครับเพราะนั้น an มีค่าเป็น0นะครับ an ก็มีค่าเป็น0อ่ะหาต่อครับ bn มีค่าเท่ากับ1ส่วนด้วยพาย อินทิกรัล0จนถึง2พาย นะครับ ของฟังก์ชัน x sin nx dx ใช่ไหมครับ <coughs> อ้าวเราก็จะได้ว่ามีค่าเท่ากับ1ส่วนด้วยพาย อินทิกรัลนะครับ0จนถึงพาย1 sin nx dx ใช่ไหมครับ integrate sin ได้อะไรครับหนึ่งเป็นค่าคงที่ดึงออกมาเลยนะครับ integrate sin ได้ cos นะครับโอเคเท่ากับ1ส่วนพาย วงเล็บ1ส่วน n cos nx นะครับ cos nx ขอบเขตจากอะไรครับขอบเขตตั้งแต่0จนถึงพายใช่ไหมครับ integrate sin ได้ลบ cos ใส่ลบข้างหน้าหนึ่งตัว นะครับ integrate sin ได้ลบ cos ใส่ลบข้างหน้าหนึ่งตัว นะจากนั้นเราก็แทนค่าขอบเขตครับแทนค่าขอบเขตไป เราก็ได้ว่า1ส่วนด้วยพาย นะครับ1ส่วนด้วยพายเปิดวงเล็บลบ1ส่วนด้วย n นะครับ เปิดวงเล็บนะครับ <coughs> cos n พาย ลบด้วยอะไรครับ cos 0ใช่ไหมครับ ถ้าดูในวงกลม cos 0เราได้อะไรครับ cos 0 sin y cos x cos นี่คือการ x x ได้เท่ากับ1เพราะนั้น cos เท่ากับ cos 0มีค่าเท่ากับ1ใช่ไหมครับคราวนี้ cos n pi cos n pi ก็นี่ n เป็น1 n เป็น2 n เป็น3 n เป็น4มันก็จะมีค่าเป็นบวกเป็นลบลบ1บวก1ลบ1บวก1ลบ1บวก1ตลอดไปตลอดไปโอเคนะครับเพราะนั้นตรงนี้เราได้แล้วล่ะว่าอะไรครับ เราได้แล้วล่ะว่า bn มีค่าเท่ากับอะไรครับ1ส่วนด้วย n pi ดึงมาข้างนอกเลยครับ1ส่วนด้วย n pi นะครับคูณในวงเล็บ1ลบ cos n pi นะฮะ1ลบ cos n pi คราวนี้นะครับเราก็มาพิจารณานะครับ bn เท่ากับตัวนี้นะครับ bn เท่ากับตัวนี้ นะครับ bn เท่ากับตัวนี้ ทีนี้เราก็มาพิจารณาในสมการของ bn ตัวนี้ต่อ นะครับ เราพิจารณาสมการของ bn ของตัวนี้ต่อ ถ้าเกิดว่านะครับ ถ้า n มีค่าเท่ากับอะไรครับ ถ้า n นะครับ เท่ากับ1นะครับ ถ้า n เท่ากับ1 bn ล่ะครับ bn ก็คืออะไรครับ bn ก็คือ 1 ส่วนด้วย n pi ก็คือ1คูณอยู่กับ pi ใช่ไหมครับ คูณอยู่กับ1ลบ cos n pi ก็จะมีค่าเป็นอะไรครับลบ1นะ เพราะนั้นคูณเข้าไปนะครับ ก็จะกลายเป็นลบ1กลายลบ1ลบคูณลบเป็นบวก1บวก1ก็กลายเป็น2เท่ากับ2ส่วนด้วยพาย ถ้า n เป็น2นะครับ ก็มีค่า1ส่วนด้วย2พาย ใช่ไหมครับ เมื่อ n เป็น2แล้วก็คูณในวงเล็บ1นะครับคูณในวงเล็บ1นะฮะ1ลบอะไรครับ cos 0มีค่าเป็น1นะครับ cos 2พายมีค่าเป็น1นะครับ <coughs> cos 2พายมีค่าเป็น1ใช่ไหมครับ ถูกไหมครับ เปิด cos 2พายมีค่าเป็น1นะครับ cos 2พายมีค่าเป็น1ไม่ใช่0นะครับ cos 2พาย มีค่าเป็น1นี่ครับ cos 2พาย อันนี้จะมีค่าพาย3พาย5พาย ซึ่งตรงนี้จะมีค่าเป็นลบ1ใช่ไหมครับตรงนี้มีค่าเป็นลบ1ตรงนี้จะมีค่าเป็นบวก1ตรงนี้จะมีอะไรครับ2พาย4พาย ใช่ไม่ใช่เมื่อ n เป็น2นะครับเพราะฉะนั้น1ลบ1ก็กลายเป็น0 0คูณอยู่กับอะไรก็ได้0เมื่อ n เป็น3ครับ เมื่อ n เท่ากับ3มีค่าเท่ากับ1ส่วนด้วยนะครับ3คูณอยู่กับพาย1ลบด้วยลบ3พายไหมครับ3พายมีค่าเป็นลบ1เห็นไหมฮะ เพราะนั้นก็กลายเป็นอะไรครับ2ส่วนด้วย3พาย นะ2ส่วนอ่ะอีกต่ออีกครั้งหนึ่งเมื่อ n เป็น4ครับเท่ากับ1ส่วนด้วย4วงเล็บพาย1ลบด้วยอะไรครับ0โทษที1ลบด้วย1ครับ1ลบด้วย1นะฮะ 1ลบด้วย 1 เพราะว่า cos 4 พายก็มีค่าเป็น 1 ใช่ไหมใช่ นะครับ ก็เลยมีค่าเป็นนะครับ1ลบ1เป็น 0 0คูณอะไรก็ได้ 0 โอเคครับ เพราะฉะนั้นเราจะได้คำตอบนี้ครับว่า bn เนี่ยมีค่าเท่ากับอะไรครับ bn เนี่ยมีค่าเท่ากับ 0 เมื่อ n เท่ากับอะไรครับ 2 4 6 8 ไปเรื่อยๆ แล้วก็มีค่าเท่ากับอะไรครับ2ส่วนด้วย n พาย เมื่อ n มีค่าเท่ากับ 1 3 5 7 ไปเรื่อยๆ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นอนุกรมฟูเรียร์ที่ได้นะครับจาก fx เนี่ย เท่ากับ a0 บวกกับ summation ของ an cos nx บวกกับ bn sin nx นะครับ sin x นะครับ a0 มีค่าเท่ากับอะไรครับ a0 มีค่าเท่ากับ1ส่วน2นะครับ บวกกับ summation เมื่อ n เท่ากับ1นะครับ จนถึง infinity บวกกับ summation ของ an an มีค่าเป็นอะไร an มีค่าเป็น 0 บวกกับ bn นะครับ bn มีค่าเป็นอะไรครับ นะบวกกับ bn bn มีค่าเป็น 2 ส่วนด้วย n pi คูณอยู่กับ sin nx เห็นไหมครับ เมื่อ n เท่ากับ 1 จนถึง infinity นะอ่ะเราก็ลองกระจายดู มีค่าเท่ากับ1ส่วน2บวกกับอะไรครับ 2 ส่วนด้วย pi นะครับ sin อะไรครับ sin x นะครับ นะฮะเมื่อ n เป็น 1 เมื่อ n เป็น 1 นะครับ sin 1x บวกกับอะไรครับ 2 ส่วนด้วย3 พาย เมื่อคูณอยู่กับ sin 3x บวกกับ 2 ส่วนด้วย5พาย คูณอยู่กับ sin 5x บวกไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบคืออะไรครับ นะครับ เพราะฉะนั้น fx จึงมีค่าเท่ากับ1ส่วน2บวกกับ 2 ส่วนด้วยพาย นะครับคูณอยู่กับ sin x บวกกับ sin 3x บวกกับ sin โทษที อาจารย์ลืมสัมประสิทธิ์ข้างหน้ามานิดนึงนะครับ บวกกับ2 1ส่วน3 1ส่วน3เพราะว่าดึง2ส่วนพายมาแล้ว ไซน์ 3x บวกกับ1ส่วน5ไซน์ 5x นะครับบวกไปเรื่อยๆนี่คือสมการ อนุกรมฟูเรียร์ เข้าใจนะครับอ้าวถึงตอนนี้นะเดี๋ยวอาจารย์จะให้โจทย์ลองไปซ้อมดูนะครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะสอบเก็บคะแนนกันสักนิดหนึ่งนะ เดี๋ยวอาจารย์หาโจทย์ แบบฝึกหัดให้ก่อน อ่ะโอเคครับ โอเคนะครับ ก็ ตอนนี้เอาง่ายๆ นะครับ โจทย์นะครับ โจทย์นะครับ ข้อหนึ่งนะครับมีรูป ดังนี้นะครับให้เราเขียนฟังก์ชันออกมานะครับ ให้เราเขียนฟังก์ชันนี้ออกมา ลบพาย แล้วก็อันนี้คือพาย นะครับ ฟังก์ชัน x นะครับ อันนี้ข้อ2นะครับ นะข้อ2ครับ นะ อันนี้คือลบพาย นะครับลบพายส่วน2คือ0ตรงนี้คือพายส่วน2แล้วตรงนี้คือพาย นะครับตรงนี้คือพายความสูงของเขาคือ1ข้างล่างคือลบ1โอเคนะครับ อ้าวอันนี้คือฟังก์ชัน f(x) ฟังก์ชัน x นะครับมี2ข้อนะครับมี2ข้อ นะฮะเดี๋ยวให้นักศึกษาลองทำดูนะครับเดี๋ยวอาจารย์ให้เฉลยครับเฉลยคำตอบข้อ1จะได้รู้จักว่าอันนี้คำตอบเฉลยนะครับ เราจะได้รู้เฉลยก็คือ นี่เฉลยนะครับ1ส่วน2บวกกับ นะครับ2ส่วนพาย วงเล็บ sin x บวก1ส่วน3 sin 3x บวก1ส่วน5นะครับ sin 5x บวกไปเรื่อยๆอันนี้เฉลยของเขาครับข้อแรกเฉลยข้อ2ก็คือ2ส่วนพาย นะครับ f(x) เท่ากับ2ส่วนพาย นะครับคูณ sin x บวกกับ ตัวที่ลบ2ส่วน2 sin 2x บวก1ส่วน3 sin 3x บวก1ส่วน5 sin 5x นะครับ1ส่วน5 sin 5x นะครับไปเรื่อยๆ นะครับ โอ เคนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นลบนะฮะอีกตัวหนึ่งก็คือ ลบ2ส่วน6 sin 6x บวก ไปเรื่อยๆ ตามนี้ครับนี่เฉลย2ข้ออาจารย์เราให้ทำ2ข้อนะครับโอเค ขอบคุณมากครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะทำตัวอย่างให้ดู ครับ